มิโกะ มิโกะได้ยินไหม วันนี้ฉันมาบอกรักตัวเองนะ รักมิโกะมาก รักมากที่สุดในโลก แล้วก็ขอบคุณทุกอย่างที่ทำในทุกๆวัน รู้ว่าผ่านความยากลำบากมาเยอะมาก ผ่านอะไรต่อมีอะไร นอนก็น้อยเหนื่อยก็เหนื่อย แล้วแม้แต่เรื่องเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนนิสัยตัวเองแต่ละอย่างไม่ง่ายเลย แต่ขอบใจที่มิโกะไม่เคยยอมแพ้ไม่เคยล้มเลิก ขอบคุณที่ยืนหยัดทุกวันขอบคุณที่ทำมาจนถึงทุกวันนี้ รู้แล้ว รู้แล้วว่ามิโกะรักตัวเองจริงๆรักที่สุดในโลก เธอรักตัวเองที่สุดในโลกเลยขอบคุณ ขอบคุณในความรักที่มอบให้ตัวเองแล้วก็ขอบคุณตัวเองที่มอบความรักกลับมา ขอบคุณที่ทำทุกอย่างด้วยกันทุกวันขอบคุณทุกอย่างที่มุ่งมั่น ขอบคุณที่สื่อสารกันว่าเราต้องการอะไรต้องการให้ชีวิตเราเป็นแบบไหน แล้วก็ทำมันทุกวันเลยไม่เคยยอมหยุด แล้วทุกวันนี้ มิโกะมีความสุขมากขึ้นเยอะใช่ไหม ใช่ มีความสุขขึ้นเยอะ ไม่ว่าจะเจออะไรเดี๋ยวนี้ งานจะหนักจะเหนื่อยสิ่งแวดล้อมจะวุ่นวาย แต่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขได้เรารู้สึกว่ามั่นใจว่าผ่านทุกอย่างได้ มั่นใจว่าทำทุกอย่างสำเร็จได้มั่นใจว่าชีวิตเราดีขึ้น มั่นใจว่าเราเป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้นดีขึ้นทุกวัน เพราะงั้น มันไม่ได้มีอะไรที่เราต้องไปกลัวหรือกังวล มิโกะทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วมิโกะทำอะไรก็สำเร็จ ทำอะไรก็ทำได้ และรู้ว่าตัวเองจะทำอะไร รู้ว่าชีวิตที่ต้องการเป็นยังไง แล้วเธอก็เป็น Master of Self Talk อยู่แล้ว เธอคุยกับตัวเองได้ลึกขนาดนี้เชื่อมกับตัวเองได้ เธอรู้ตลอดเวลาว่าข้างในคิดอะไรรู้สึกยังไงสื่อสารอะไรเธอก็ได้ยิน มั่นใจในตัวเองนะ เธอทำได้แล้วเธอก็คือตัวจริงเธอทำได้จริงๆ เป็นสุดยอด Master of Self Talk อยู่แล้วเธอใช่อยู่แล้วเธอคือตัวจริงเธอใช่อยู่แล้ว เธอแค่ทำให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น แล้วเราก็ทำต่อไปเดินไปถึงให้จุดที่ดีที่สุด แล้วถึงวันนั้นเราจะเห็นว่าเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเรา คือเวอร์ชั่นไหน ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง รักมิโกะมากๆนะ อย่าลืมว่ามิโกะคือคนที่ฉันรักมากที่สุดในโลก ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ไปด้วยกันต่อไปนะ ไปถึงจุดที่ดีที่สุด รักนะจ๊ะ